แบบชีวิต พอเกิดมาก็เป็นหนี้ อยู่อย่างนี้ ทำอย่างไรก็ไม่พ้น อยากจะมี เงินไม่พอต้องขอผ่อน หากเดือดร้อน ก็จะยอมสู้อดทน
สวัสดีครับ ทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงครึ่งทางช่องเจ็ดสีนะครับพบกับผมปราบยุทธพิชัยกับรายการดีๆรายการเดียวนะครับที่จะมาช่วยคนไทยปลดหนี้คุณผู้ชมครับทุกวันนี้นะครับคนที่เป็นหนี้เนี่ยมีอยู่เยอะนะครับและนับวันก็จะเพิ่มมากขึ้นและเป็นเรื่องยากครับที่เราจะช่วยได้ทุกคนแต่ว่ารายการปลดหนี้ครับก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ แล้ววันนี้ครับเรามีคนที่เป็นหนี้อยู่สองคนนะครับที่รอคอยการช่วยเหลือจากเราเราก็พร้อมครับพร้อมที่จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นก็คือหน้าที่คลายทุกข์ให้กับคนไทยครับวันนี้เรามีชาวเขาเผ่าม้งอยู่สองคนนะครับที่หนี้ไปทำให้ชีวิตของเขานั้นสิ้นหวังเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงเราไปชมประวัติคนแรกกันเลยดีกว่าครับ
ทุกวันนี้อาชีพผมก็ดูแลประปาหมู่บ้านนะฮะหลังจากตื่นเช้าผมก็ต้องวิ่งไปดูแลประปานะฮะพอไปดูประปาไปเซฟประปาให้พอประมาณ กับ หมู่บ้านเขาใช้แล้วผมหลังจากนั้นผมก็ไป ไปทำไร่ตัวเองนะฮะสำหรับปีนี้ผมก็ได้ไป ซื้อพันธุ์ขิงเข้ามานิดหน่อยก็เลยลองไปปลูกขิงหน่อยนึง แต่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่า ขิงต้องใช้พื้นที่ใหม่ๆตลอด ที่ผมไปปลูกเนี่ยคือไปปลูกในพื้นที่เก่านะผมไม่ทราบว่ามันจะ เสียหายหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะเพราะขิงยังไม่ขึ้นนะฮะชีวิตนี้ลำบากก็อย่างผมเคยบอกลูกๆว่า พ่อนี่ลำบากนะเป็นหนี้ เป็นหนี้แค่สองหมื่นนี่เราดูแล้วเนี่ยมันไม่เยอะเลยฮะแต่ว่า ทุกบาททุกสตางค์ที่ผมจะได้มาเนี่ย ผมต้องเอาไปเลี้ยงดูลูกๆแล้วก็เอาให้ลูกๆไปโรงเรียนนะ ผมก็ไม่เหลือที่จะเอามาใช้กันเลยนะฮะจนทุกวันนี้ลูกก็โตขึ้นลูกก็ใช้เงินเยอะผมก็ไม่สามารถที่จะส่งให้ลูกเรียนได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะมาใช้หนี้ได้อีกนะฮะ ผมก็เลยมีความกลุ้มใจตรงนี้ มีความไม่สบายใจฮะเป็นความทุกข์อีกอย่างหนึ่งฮะ การที่เราเป็นพ่อคนนี้เราต้องรับผิดชอบคนนะฮะแต่ว่าผมมีความน้อยใจแล้วก็ลำบากในตรงนี้ทั้งๆที่บางครั้งนี่เราอยากจะให้ลูกเขาเรียนสูงๆแต่ เราก็ดู สภาพของตัวเองแล้วเนี่ย เราก็ส่งลูกไปแต่ว่าเราไม่มีปัญญาที่จะเอาเงินไปให้ลูกเรียนเนี่ย ผมก็ท้อแท้ตัวเองว่า เราเป็นพ่อที่แย่ที่สุดนะฮะ ก็รู้สึกน้อยใจมากเลยฮะชีวิตผมนี่ ผม บางครั้งนี่คือผมไปนั่ง ทบทวนตัวเองนะฮะทบทวนตัวเองว่า ทำไมคนเราเนี่ย แค่เป็นหนี้แค่นี้เนี่ยเราไม่มีปัญญาจ่ายเลย แล้วเราจะเลี้ยงลูกของเราได้ยังไง เป็นความรู้สึกที่บอกบอกได้ยากฮะเรา จะไปบอกลูกว่า เรารักลูกนะ เราก็ไม่กล้าบอกนะฮะ บางครั้งเรา พูดจานะพูดจาแข็งกร้าวใส่ลูก แต่ความสุขของเราเนี่ย เราไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยฮะ ก็ พอนะฮะพอรักลูกทุกคนนะฮะ ถึงแม้ ลูกบอกว่าพ่อนี่ ทำไมไม่ไปหาเงินหาทองให้ลูกเรียนแต่ว่า พ่อมีใจนะฮะ มีใจให้ลูกทุกคน
คุณผู้ชมครับคงไม่มีพ่อคนไหนนะครับที่ไม่รักลูกแล้วก็คงไม่มีพ่อคนไหนนะครับที่ไม่อยากเห็นลูกได้รับการศึกษาที่ดีพ่อที่ดีต้องทำได้ทุกอย่างก็เพื่อลูกครับนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่วันนี้ครับผมมีพ่อที่ดีอีกหนึ่งคนครับที่ทำงานทุกอย่างดิ้นรนทุกอย่างก็เพื่อลูกครับ
ก็ทุกวันนี้ก็อาชีพผมใน ผมทำทำข้าวครับแล้วก็ปลูกขิงครับ แล้วก็อาชีพเสริมก็คือ รับจ้างครับ ก็เหนื่อยครับก็ ทุกวันนี้ก็ อยู่แบบ ด้วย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 ความลำบากครับ คือว่า ทุกวันนี้นี่คือว่า <coughs> ข้าวนี่เป็น เป็นอาชีพแม่เป็นข้าวนี่คือว่าปลูกไว้เอาไว้ได้กิน ในยามที่เราไม่มีเงินครับคือว่าเราไปรับจ้าง อย่างอื่นนี่คือว่า เพื่อจะได้เอามาซื้อกับข้าวอะไรนี่ครับทุกวันนี้ครอบครัวผมมีอยู่หกคนครับแล้วผม คือผมกับภรรยานี่สองคนแล้วก็ผมมีลูกอีกสี่คนครับสองคนโตก็ปัจจุบันนี้ก็ ไปเรียนหนังสืออยู่ที่กรุงเทพครับผมก็ คือ คือมีมีคนเขารับไปอุปการะครับผมก็ คิดถึงครับ ก็ ทุกวันนี้ก็ยังยังคิดอยู่ว่าทำไมผมเป็นพ่อเป็นแม่ผมไม่มีปัญญาส่งเรียนทำไม ต้องให้เขา ไปอยู่กับเขาไปเรียนอยู่กับเขาอะไรนี่ครับผมอยากจะบอกลูกว่าผมรักลูกมากครับ รักลูก มากครับผม
ก็สงสารนะคะสงสารก็เราก็อยากจะ ช่วยเต็มที่ค่ะ แบบว่า ลำบากจริงๆอ่ะเหมือนที่หนู ไม่อยากจะพูดพูดแล้วมันแบบ คือเหมือนแบบว่าเรา สู้จนไม่อยากจะนั่นนะคะทำไร่ แบบคล้ายๆเหมือนมันจะมีราคา แต่ว่า พอของเราออกปุ๊บ มันไม่มีราคา ทำทำให้เราท้อแท้ค่ะ ทำเท่าไหร่มันไม่ได้ ก็เลยปล่อยให้ลูกไปอยู่กับคนอื่นเขาค่ะ สงสารลูก มาทุกวันนี้ลูกก็โทรมาบอกว่าแกก็อยากเรียนหนังสือ แต่ว่าเราไม่มีปัญญาส่ง แต่อย่างน้อยใจว่าทำไมเราเป็นพ่อเป็นแม่เราไม่มีปัญญาส่งลูกเรียน แค่สองคนอะทำไมเราถึงไม่มีปัญญาส่ง ก็น้อยใจอะก็อย่าบอกลูก แม่รักลูกมากแล้วก็เป็นห่วงแก อยากให้แกสู้ เพื่ออนาคตข้างหน้าของแกค่ะ ก็อยากให้แกสู้ อย่าท้อแท้เผื่อวันข้างหน้าแกจะได้มี การมีงานทำให้ดีกว่านี้จะไม่ได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนพ่อกับแม่ค่ะ
สู้ไปไม่บน อดทนเพื่อลูกเรื่อยมา แม่อยากเห็นใบปริญญาที่แลกมาจากเหงื่อคนจน เห็นลูกสู้แท้ ใจแม่ก็สุขเหลือล้น ไม่ยอมให้ลูกอายคน สู้ทนหาเงินส่งเรียน สิ้นเดือนเหมือนดังกับแม่สิ้นใจ บางคราวไม่พอใช้จ่า ยืมเงินรายวันหมุนเวียน แลกด้วยน้ำตาจึงได้เงินมาเป็นค่าเรียนหวังว่าลูกคงภาคเพียร สมกับที่แม่ตั้งตา
และนี่ก็คือพ่อนะครับพ่อที่ต้องเสียน้ำตาเมื่อเห็นลูกลำบากและพ่อที่ยอมพลัดพรากเพื่ออนาคตทางด้านการศึกษาที่ดีของลูกวันนี้ครับเราจะเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพื่อไปทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับและเราหวังเอาไว้ว่าการเดินทางในครั้งนี้นะครับเราจะไปช่วยคนไทยให้หมดหนี้ครับ เอาละครับกลับมาชมรายการปลดหนี้ต่อนะครับซึ่งเป็นรายการเดียวนะครับที่จะทำให้หนี้หมดไปจากชีวิตคุณ และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ที่มาแข่งขันเกมปลดหนี้กับเราในวันนี้ทั้งสองท่านครับ และวันนี้ครับผมมีบุคคลอยู่สองคนนะครับที่จะมาช่วยให้สองคนนี้หมดหนี้ให้ได้ขอเสียงปรบมือครับให้กับดารารับเชิญจากช่องเจ็ดสีและคุณตีอ้วนนำชัย และนี่แหละครับก็คือโฉมหน้าของผู้ที่มาช่วยคนไทยปลดหนี้คร
ขอับคุณคุณปามากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
นะฮะและตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราสองคนแล้วครับน้องแดน
ใช่แล้วครับผม
ที่จะมาช่วยนะฮะคนไทยปลดหนี้อย่างที่คุณปราบว่านะครับวันนี้เรามีผู้เข้าแข่งขันสองท่านด้วยกันที่เป็นหนี้ทั้งคู่เลยฝั่งนี้คือคุณเชิดชายนะครับและฝั่งนี้คือคุณวรวิทย์นะครับและคุณผู้ชมครับติดตามชมให้ดีนะครับสองท่านนี้ใครจะได้เข้าไปปลดหนี้ทั้งหมดนะฮะหรือว่าช่วยอีกคนได้ด้วยนะครับต้องติดตามวันนี้นะครับเกมที่จะชี้ชะตาในการปลดหนี้วันนี้เป็นเกมอะไรไปดูกติกากันก่อนครับ
ครับ
กติกาเกมต่อเกมก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนจะต้องใส่ด้ามขวานจำนวนทั้งหมดสามชุดใครทำเวลาได้ดีกว่าคือผู้ชนะเกมต่อเกมกติกาต่อกติกาอยู่ที่ว่าใครจะทำเวลาได้ดีกว่ากัน
และนั่นก็คือเกมที่จะมาแข่งขันกันในวันนี้นะครับและวันนี้คนที่ได้เล่นเป็นคนแรกนะครับคือคุณเชิดชายขอเรียนเชิญครับ
เชิญเลยครับ
มาสวัสดีครับเป็นชาวเผ่าอะไรครับ
เผ่ามงครับ
เผ่ามงนะฮะเผ่ามงเป็นหนี้เท่าไหร่ครับ
เป็นหนี้สองหมื่นครับ
สองหมื่นไปทำอะไรถึงได้เป็นหนี้
กู้มาทำการเกษตรครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเรามาเริ่มเกมกันเลยครับโอกาสเดียวนะครับที่พี่เชิดชายเนี่ยจะมีโอกาสเล่นเกมและทำเวลาให้ดีที่สุดมันเป็นโอกาสเดียวที่จะทำให้พี่เนี่ยเข้าไปเล่นในเกมต่อไปและปลดหนี้ครึ่งหนึ่งในเกมนี้นะฮะสู้ไหมครับ
สู้ครับ
คุณแดนพร้อมไหม
พร้อมครับ
คุณปาพร้อมนะ
โอเค
กรรมการพร้อมหนึ่ง สอง ไปแล้ว วันนี้มาชุดมงด้วย โอ้โหวิ่งเร็วไม่ใช่เล่น มาเลยครับตรงนี้เลย เอาแล้วใส่ด้ามขวานครับดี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 เอาให้แน่นนะครับ เอาให้แน่นเอาละเลื่อย เอาละไปปักปักด้วย ไปครับด้ามที่สองแล้ว โอ้โหคุณแดงเหมือนปีนกำแพงบ้านมายื่นไม้ให้ ด้ามที่สองเวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ครับ ตอนนี้ไม่มีใครทราบเวลาที่ผ่านไป พี่เชิดชายมีหน้าที่ทำให้เวลาน้อยที่สุดเท่านั้น ดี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  เอาละครับ ไปแล้ว ด้ามที่สามด้านที่สาม โอ้โหต้องปีนกำแพงมาส่งกันเลยทีเดียว เร็วระวังระวังระวังครับลื่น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  เลื่อยครับเลื่อย สุดท้ายแล้วเอาให้ดี และอย่าลืมวิ่งไปกดปุ่มแดงนะ เอาไปกดปุ่มแดงด้วย เชิญตรงนี้ครับเชิญตรงนี้พี่เชิดชายเชิญตรงนี้ครับโอ้โห เป็นไงเหนื่อยไหมครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
แม่วันนี้เป็นอะไรฟังแต่คนพูดไม่ช้าหมดเลยฝั่งนี้ก็นิดหน่อยฝั่งนี้ก็แล้วเป็นแบบพายุเลยเอาละครับตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้เวลาที่พี่เชิดชายทำไปนะครับพี่วรวิทย์ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับในเกมต่อไปนะครับตอนนี้นะครับเราพักกันครู่หนึ่งนะครับไปให้กำลังใจเกษตรกรไทยกันก่อนนะครับและเดี๋ยวกลับมานะครับมาติดตามชมเกมต่อเกมดูซิว่าใครจะเวลาดีที่สุดครับ
เอาละครับกลับมาชมรายการปลดหนี้กันต่อนะครับซึ่งเป็นรายการเดียวที่จะทำให้หนี้หมดไปจากชีวิตคุณ และวันนี้ครับเราต้องลุ้นนะครับว่าเกมใส่ด้ามขวานจะสามารถทำให้หนี้หมดไปจากชีวิตสองคนนี้ได้หรือเปล่าครับลุ้นเราใจช่วยครับกับช่วงของเกมต่อเกม
ชมกันต่อนะครับในเกมนี้มีเกมชื่อว่าเกมต่อเกมครับเมื่อสักครู่คุณชาติชายนะครับทำไปแล้วนะฮะเล่นไปแล้วเวลานี่ทำไปเท่าไหร่ไม่มีใครรู้
ครับ อืม
นะฮะคุณวรวิทย์เองก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้มีหน้าที่ที่จะทำเวลาให้ดีที่สุดด้วยกำลังของตัวเอง
ถูกต้องครับ
นะครับกับเกมต่อเกมเพราะฉะนั้นขอเชิญคุณวรวิทย์เลยครับ มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหดูราศีแล้วไม่น่าจะเป็นหนี้เลยนะคนเนี้ยเป็นหนี้เท่าไหร่ฮะ
ผมหมื่นห้าครับผม
หมื่นห้า อยากหมดหนี้ไหมครับ
อยากครับ
เมื่อกี้เห็นเขาแข่งเป็นไงบ้าง
โอ้ไวครับ
โอ้ไวเนาะแล้วเราจะไวสู้เขาได้ไหม
ก็สู้ครับผม
สู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับคุณวรวิทย์พร้อมนะ
ครับผม พร้อมครับ
พร้อมแล้วอ้าวถ้าพร้อมแล้วคุณแดนประจำที่เลยครับแล้วเดี๋ยวคุณวรวิทย์ประจำที่เลยขอให้โชคดีนะครับ จะได้เข้าไปเล่นในเกมต่อไปหรือไม่หรืออาจจะตกรอบกลับบ้านไปขึ้นอยู่กับคุณวรวิทย์นะครับหนึ่งสอง ไปแล้วไปแล้วครับโอ้โหวรวิทย์ไหวไม่ใช่เล่นเหมือนกันเห็นอย่างนี้ปึ๊บมาแล้วด้ามที่หนึ่งครับปั๊บกระโดดเลยโอ้โหไม่ปีนแล้ว ตอนนี้วรวิทย์มาใส่ด้ามขวานแล้วครับด้ามที่หนึ่งตอกตอกเลื่อยด้วยเลื่อยด้วย อ้าวเวลาเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ครับไปแล้วครับ โชะอันที่สองแล้ว โอ้โหไหวไม่ใช่เล่นครับดูการขึ้นบันไดก่อนปั๊บปั๊บกระโดดชวบโอ้โห เอาละมาด้ามที่สองครับ เรามาลุ้นกัน ตอกลิ่มให้แน่นตอกลิ่มให้แน่นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เอาให้แน่นเอาให้แน่นเลื่อยด้วยเลื่อยด้วย ฮึบ ไปแล้ว เอาละด้ามที่สอง โชะถือว่าแน่นหนาไปอันสุดท้าย ด้ามสุดท้ายครับ เอาละครับเรามาดูครับด้ามสุดท้าย แล้วอย่าลืมไปกดหยุดเวลาด้วยนะตอกลิ่มก่อนตอกลิ่มก่อน โอ้โหแม่ลุ้นจริงๆครับ ใครจะโอ้โหติดหน่อยติดนิดหน่อยเอาเร็วเร็ว ไปกดเวลาด้วยกดเวลาโอ้ยทางไหนทางไหนทางไหน เชิญนี่ครับพี่วรวิทย์พี่วรวิทย์เชิญนี่ครับเชิญนี่ครับมาโอ้โห อันนี้ บ่อโตโตฮะเมื่อตะกี้นึกว่าเฉอโหล
<laughs> นึกว่าอะไรนะครับ
เฉินหลง
เฉินหลง
นึกว่าเฉอโหลกระโดดจากบาดาลลงมาเลย
เหรอ
คิดว่าจะได้เข้าไปปลดหนี้ครึ่งหลังไหมครับ
ก็คิดครับ
ลุ้นใช่ไหม
ครับผม
เอาละเดี๋ยวเรามาดูนะครับสองท่านนี้นะครับคุณเชิดชายและคุณวรวิทย์ใครจะได้เข้าไปเล่นในเกมสองนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมเชิญหน้าเวทีรอคุณปราบมาเฉลยเวลากันเลยครับเอาละเดี๋ยวเราเชิญคุณปราบมาเฉลยเวลาดีกว่าครับขอได้เชิญคุณปราบด้วยครับเรามาฟังเวลากันเลยนะครับระหว่างคุณเชิดชายกับคุณวรวิทย์จากคุณปราบเลยครับ
และเวลาที่คุณวรวิทย์ทำไป หนึ่งนาที สิบหกวินาทีครับ
โอ้โห ถือว่าน้อยนะครับหนึ่งนาทีสิบหกวินาทีเนี่ยเราลองมาฟังเวลาอีกคนหนึ่งครับคุณเชิดชายครับ
และเวลาที่คุณเชิดชัยทำไป หนึ่งนาทีสิบสี่วินาทีครับ
นั่นแหละครับโอ้โหเฉือนกันสองวินาทีนะครับเป็นนั้นว่าคุณเชิดชายเป็นผู้ชนะนะครับขอบคุณคุณปามากนะครับโอ้โห วันนี้นะฮะคุณเชิดชายจะได้เข้าไปเล่นในเกมสองครับ
ใช่ครับ
ไปปลดหนี้ในเกมสองแล้วก็ปลดหนี้เกมนี้ไปด้วยครึ่งหนึ่งแล้ว
อย่างที่ผมบอกเลยนะครับเวลานี้ใกล้เคียงกันมากเลย
ใช่สองวินาทีนะครับทำคุณวรวิทย์ตกรอบไปเลย
ใช่
นะฮะถ้าเกิดคุณเชิดชายปลดหนี้ได้ในเกมหลังนี้นะครับได้หมดเนี่ยคุณวรวิทย์ได้ไปด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเกมต่อเกมนะครับแต่ก่อนจะไปสู่ช่วงเกมต่อเกมเราขอมอบรางวัลให้กับคุณเชิดชายก่อนครับแล้ววันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากปลัดอำเภอเขาค้อนะครับคุณนฤทธิ์กลึงกลมเกลียวนะครับจะเป็นตัวแทนมอบเงินให้กับพี่เชิดชายนะครับเป็นผู้ชนะในเกมแรกนะครับแล้วก็ได้รับเงินปลดหนี้ไปครึ่งหนึ่งด้วยนะครับรับไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ยินดีด้วยนะครับและเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาติดตามชมนะครับว่าพี่เชิดชายเนี่ยจะปลดหนี้ในเกมต่อชีวิตได้หรือไม่ถ้าปลดได้ทำให้คุณวรวิทย์ได้ไปด้วยนะครับคู่เดียวครับ
เอาละครับกลับมาชมรายการปลดหนี้กันต่อนะครับเราทราบไปแล้วนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะครับแต่เราไม่ทราบครับว่าวันนี้เขาจะปลดหนี้ได้หรือเปล่านะครับทั้งหมดหรือไม่เราไม่ทราบครับแต่ที่เราต้องลุ้นกันต่อคือเกมผ่าฟืนต่อไปนี้จะต่อชีวิตให้กับผู้แพ้ได้หรือไม่ลุ้นเอาใจช่วยครับในช่วงของเกมต่อชีวิตครับ
เกมต่อชีวิตนะฮะเราก็ได้ผู้ชนะจากเกมที่แล้วมาเกมต่อเกมก็คือคุณเชิดชายนั่นเองนะครับก็สามารถปลดหนี้ไปแล้วครึ่งหนึ่งรับรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
มาถึงเกมนี้ครับเขาก็ต้องต่อสู้กับตัวเองนะฮะเรามาคุยกับเขาดีกว่าอ้าวคุณเชิดชายเชิญครับมา ตรงนี้เลยนะครับ พี่เชิดชายครับเกมนี้จะต้องต่อสู้ด้วยตัวเองหนึ่งนาทีกับหนี้ที่เหลืออยู่มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจแล้วรู้ไหมว่าความมั่นใจของพี่มันจะต่อชีวิตให้อีกคนหนึ่งด้วย
ครับ
ถ้าเกิดวันนี้พี่ทำได้พี่วรวิทย์เนี่ยจะได้ปลดหนี้ไปด้วยครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม
ครึ่งหนึ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นพี่เราวรวิทย์ก็อย่าดูเฉยๆเชียร์เชิดชายเต็มที่
เชียร์เต็มที่เลยนะครับ
เพราะไหนๆเราตกรอบไปแล้วเนี่ยถ้าเราเชียร์เขาเต็มที่เขาปลดหนี้ได้ขึ้นมาเราได้ไปด้วยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเราพาคุณแดนและคุณเชิดชายรวมถึงคุณวรวิทย์นะครับรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านไปดูกติกาเกมต่อชีวิตครับ
กติกาเกมต่อชีวิตก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันจะต้องผ่าฟืนจำนวนทั้งหมด สิบห้า ท่อนด้วยกันภายในเวลา หนึ่ง นาที ถ้าทำได้ปลดหนี้ไปนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท
มีเวลาหนึ่งนาทีนะครับ
ครับ
พร้อมนะคุณแดน
ครับ
เอาละพร้อมนะ หนึ่ง สอง มาแล้วต่างคนต่างวิ่งมาเจอกันฮึบอ้าวทางไหนโผล่ทางนี้แล้ว สิบวินาทีแล้ว เออ เร็ว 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 ไปเร็ว ไปไปเร็ว ยี่สิบวินาทีแล้วครับ เอาเร็วโดดลงมาเลย ยี่สิบห้าวิแล้ว ยี่สิบเก้าวินาทีแล้วโอ้โหไม่ขาดไปเร็ว เร็ว สี่สิบวินาทีแล้วทันไหมทันไหม เร็ว โอ้ย อันต่อไปเลยอันต่อไป เร็ว อันต่อไป อ่าไป โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอตรวจสอบดูก่อน ผมขอตรวจสอบดูคุณแดนมาคุณแดนมา
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหอย่างลุ้นเลยอะ
เป็นไงคุณเห็นภาพไหมเมื่อกี้
เร็วมากครับเร็วจริงๆนี่โอ้โหท่านี้เลย
เอาถอยถอยถอยหลังก่อนถอยหลังถอยหลังถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน อ่าเรามาดูเวลานะครับตอนนี้เป็นเวลาที่ตื่นเต้นถ้าเกิดว่าคุณเชิดชายนะฮะปลดหนี้ได้ จะทำให้คุณวรวิทย์ปลดได้ครึ่งหนึ่งด้วย มาดูเวลาครับฟังดีๆนะครับถ้าไม่เกินหนึ่งนาทีพี่ปลดหนี้เลยพร้อมไหม
พร้อมครับ
หนึ่งนาทีพี่เชิดชาย จะต่อชีวิต ให้วรวิทย์ได้ไหม หนึ่งนาทีทำเวลาไป ห้าสิบเก้าวินาทีครับ โอ้
โอ้ยยินดีด้วยครับ
ย นี่ โอ้ยนี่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 เอาละวันนี้ยินดีด้วยนะครับปลดหนี้กันไปได้แล้วเดี๋ยวเรามอบรางวัลนะครับให้ทั้งสองท่านเลยแล้ววันนี้เกมต่อชีวิตเชิดชายต่อให้วรวิทย์ด้วย แล้ววันนี้นะครับคุณบุญช่วยอินตลอนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามตำบลเขาค้อนะฮะจะเป็นตัวแทนมามอบเงินปลดหนี้นะครับวันนี้คุณเชิดชายทำไปได้สองเกมเลยเกมต่อเกมและเกมต่อชีวิตนะครับรับไปทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท และนอกจากนั้นคุณวรวิทย์นะครับก็ได้รับอานิสงส์นะครับจากคุณเชิดชายปลดหนี้ได้รับไปครึ่งหนึ่งครับคุณวรวิทย์รับไป แปดพันสี่ร้อย บาท เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับและอย่าลืมนะครับเขียนจดหมายเข้ามาได้ใหม่กันอีกเยอะๆนะครับปลดหนี้โฉมใหม่ปลดหนี้กันถึงสองคนทีเดียวนะครับคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้ปลดหนี้ทั้งหมดแล้วต่อชีวิตให้กับอีกคนหนึ่งด้วยโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ